คุณน่ะมันดวงเรียกทรัพย์เงินทองจะหลั่งไหลค้าขายจะร่ำรวยนะนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินการทองหรือการค้าการขายการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยสัมพันธ์กับดาวพุธที่จะย้ายราศีวันที่ 19 กรกฎาคมเวลา 9:51 น.จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะกินระยะเวลาไปจนถึง 3 สิงหาคม 2568 ต้องบอกเลยช่วงระยะเวลานี้นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะมีความคิดเป็นเงินเป็นทองนะหยิบจับอะไรมันมีแต่เงินแต่ทองเข้ามามีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายค้าขายทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวยดีนะดวงชะตาเป็นดวงชะตาที่เรียกได้ว่าดวงชะตานางกวักอะเข้าใจปะ กวักทรัพย์กวักสินกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองโอ้นะ ดวงชะตามหาเศรษฐีดวงชะตามหารวยโอ้นะ ทำให้คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินที่ดีหรือดวงชะตาการเงินมันเปิดทิศเปิดทางนั่นแหละหยิบจับทำอะไรมันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแล้วมีโอกาสที่จะมีเงิน ทองเนาะเข้ามาแบบหลั่งไหลไหลมาเทมาแบบมากมายด้วยนะคะนะ โดยเฉพาะหากคุณเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้เนาะต้องบอกเลยว่าอานุภาพในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการดึงดูดทรัพย์สินเงินทองนะหรือเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองของคุณเนี่ยหรือว่าดวงชะตาการเงินของคุณนะดวงชะตาโชคลาภของคุณเนี่ยมันจะเปิดไปอีกหลายหลายเท่าเลยนะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี มิถุนพฤษภตุลกันสิงห์และก็ธนูค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์อังคารพฤหัสบดีเสาร์แล้วก็อาทิตย์นั่นเอง6ลัคนาราศีและ5วันเกิดดังต่อไปนี้นะคะตามที่ได้กล่าวไปข้างต้นนี้เนาะนะคะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศี6ลัคนาราศีและ5วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนะต้องบอกเลยช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิตของคุณในเรื่องของการเงินการทองนะคะ จะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินเข้ามารัวๆมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินเข้ามานะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รัวๆได้หยิบจับเงินได้นั่งนับเงินได้นอนนับเงินนะนึกออกปะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบรัวๆรับทรัพย์รัวๆนะนั่งนับเงินนับทองรัวๆนะ ทำมาค้าขึ้นค้าขายร่ำรวยนะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะมีการเงินเข้าโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลาหรือทำงานทำการอาจจะได้เงินพิเศษนะได้เบี้ยขยันได้โบนัสได้โอทีนะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาโดยตลอดเวลาหรืออาจจะมี รายได้พิเศษเพิ่มเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ได้นะแล้ววาจาดีวาจาทรงเสน่ห์วาจาเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองยิ่งพูดดียิ่งร่ำรวยนึกออกปะโอ้ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ